สวัสดีครับเช้านี้เราอยู่กันที่ฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแค เรามาดู ชันโรงพันขนเงินนะครับ ตอนเช้าออกหากินกันนะครับ นี่ ให้ดูหน้ารังก่อนนะครับ เป็นชันโรงพันขนเงินนะครับ รังนี้เราย้ายจากประตูบ้านนะครับ ลงกล่อง ย้ายมาได้เป็นเวลาห้าเดือนนะครับ รังสมบูรณ์นะครับ มีไข่มี ตัวเต็มวัยมีถ้วย น้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ถ้วยเกสรสมบูรณ์นะครับ เรามาดูกันตอนเช้านะครับ นี่ก็จะออกหากินกันนี่นะครับ จำนวนเยอะนะครับ นี่คือชันโรงพันขนเงินนะครับ กำลังบินออกหากินนะครับ ตอนเช้านี่นะครับ ประชากรเยอะนะครับ นี่ผึ้งผึ้ง ชันโรงงานเยอะมากนี่นะครับ ออกหาอาหารหากินตอนเช้านะครับ เป็นชันโรงพันขนเงินนะครับ อาหารที่เขาจะบินไปเก็บก็จะมีน้ำหวานดอกไม้นะครับ ละอองเกสรดอกไม้แล้วก็น้ำ เอามาเก็บไว้ ในรังนะครับ จะทำลักษณะเป็นถ้วย ใช้ขี้ชันนะครับ หรือว่ายางไม้มาทำเป็นถ้วย แล้วก็ เอาน้ำหวานที่เขามาเก็บ ที่เขาเก็บมาได้มาไว้ในถ้วยนะครับ รวมถึงละอองเกสรเขาเก็บเป็นถ้วยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับชันโรงพันขนเงินนะครับ ออกหากินตอนเช้านี่นะครับ บินเป็นทางเลยนะครับ นี่นะครับ ประชากรเยอะนะครับนี่ ชันโรงพันขนเงิน จากฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคนะครับ เรามีทั้งชันโรงนะครับ แล้วก็ผึ้งโพรง ที่ดูแลอยู่ในในสวนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ